เรื่องเล่า เด็กหลังวัด ตอนเวลาธรรม กิเลส เป็นมารขัดขวางความดี หลวงปู่สิม พุทธาจาโร แสดงพระธรรมเทศนาแนะนำ รู้ทันกิเลสมาร สวัสดีครับคุณผู้ฟัง มาร คือสิ่งที่ฆ่าบุคคล ให้ตายจากคุณความดี หรือจากผล ที่หมายอันประเสริฐ เป็นสิ่งที่ล้างผลาญคุณความดี เป็นตัวการที่กำจัดหรือขัดขวางบุคคล มิให้บรรลุผลสำเร็จอันดีงาม กิเลสมาร กิเลสเป็นมาร เพราะเป็นตัวกำจัด และขัดขวางไม่ให้ทำความดี เป็นมารที่มืด มองไม่เห็นตัว และเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตมนุษย์ คนที่กลัวผีคือคนที่กลัวกิเลสตัวเอง นั่นแหละ มองมันไม่เห็นตัว ไม่รู้มันจะมาเวลาไหนตอนไหน บางคนพอนั่งสมาธิ กำหนดยุบหนอพองหนอ กำหนดพุทโธ รู้สึกเหมือนมีเงาแวบๆมาข้างหลัง ทำให้ตกใจกลัว นั่นคือกิเลสมันหลอก กิเลสมันบอกว่าผีหลอกบ้าง กิเลสมารมาคอยยั่วยุตลอดเวลา บางทีพอเลิกนั่งสมาธิกรรมฐานแล้วไปห้องเพื่อพักผ่อน เมื่อได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นบางครั้ง จิตมันนึกร้องตามไปด้วย พอตั้งสติได้เพิ่งรู้ตัวว่าเรากำลังถือศีลอยู่ เพราะกิเลสเหล่านี้มันพาไป ให้เราเพลินหลง เราจึงถลำใจหลงไปตามกิเลสที่มันหลอก เวลาทำวันนี้เรามาฟัง หลวงปู่สิมพุทธาจาโร แห่งวัดถ้ำผาปอง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แสดงพระธรรมเทศนาแนะนำรู้ทันกิเลสมาร หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเรามาฟังพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ไป เป็นโอกาส ฟังธรรมปฏิบัติบูชาไปในตัว ได้แก่การนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ง่ายสบายไม่ต้องยุ่งยาก คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธ รวมจิตรวมใจเข้าไปภายใน จิตใจของคนเรานั้นดวงจิตดวงใจที่อยู่ของจิตของใจนั้นมีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไป ไม่ได้อยู่ภายนอก ภายนอกนี้ท่านว่าสังขารมารกิเลสมารขันธมาร มารกิเลสต่างๆนั้นมันวิ่งรอบตัวของคนเราอยู่ เวลานั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาตั้งสัตย์อธิษฐานในใจของตนว่าจะทำจริงปฏิบัติจริงจะเลิกละตัดปลดปล่อยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ อันมีอยู่ในจิตในใจนี้ให้หมดไปสิ้นไป อารมณ์เรื่องราวต่างๆอันเป็นอดีตอนาคต ไม่ต้องเก็บมาสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วไม่ควร เอามาคิดนึกในเวลาภาวนานี้ และสิ่งใดที่ยังไม่มาถึง อนาคตการข้างหน้าดีชั่วประการใด ก็ให้ยกเว้นว่า สิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึง ไม่ควรไปนึกไปคิด จงรวมจิตรวมใจ เข้ามาภายใน ดวงใจที่มีอยู่ขณะนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้ นึกพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละ เป็นจุด เริ่มต้นในการรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นเสียก่อน การปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี้ จุดแรกเรียกว่ารวมจิตเข้ามาสงบจิตเอาจิตใจให้อยู่ได้ ไม่ให้แส่สายลุ่มหลงไปตามอารมณ์ต่างๆ เนี่ยเพียรละเพียรดับอยู่ในหัวใจ คำว่าจิตคำว่าใจนั้นไม่ได้ไปที่ไหนมีอยู่ภายในตัวภายในใจนี้ทุกๆคน แต่อารมณ์ของใจมันคิดมันนึกมันปรุงแต่งออกไปไม่จบไม่สิ้น ด้วยอำนาจของกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่เอง พาให้จิตใจดิ้นรนวุ่นวายกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา เวลานั่งสมาธิภาวนาจึงต้องตั้งอกตั้งใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน อย่าให้จิตใจมันหลีลงไปหลับ อันการหลับไหลนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับนั่งภาวนา เพราะพระพุทธเจ้าต้องการ สติความระลึกได้ต้องการสมาธิจิตตั้งมั่น ต้องการปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร เราต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้ และอย่าไปคิดว่าอะไรอะไรมันก็มีแต่ยากอันคำว่ายาก ลำบากนั้น เป็นนโยบายของมารกิเลส พญามารมารกิเลสนั้นจะทำดีแล้วมันถึงขัดข้อง มีเรื่องขัดคออยู่เสมอ ไม่ว่าคนใดจะทำบุญให้ทานมารกิเลสมันก็คอยขัดขวางห้ามไม่ให้ทำเหตุการณ์ของมารกิเลสนั้นมากมายหลายอย่าง ผู้ตั้งใจไม่ดีจิตใจไม่สงบตั้งมั่นแล้วย่อมหลงกลมารยาของมารกิเลสอยู่ตลอดเวลา คือมันคอยขัดข้านอยู่เสมอ จะรักษาศีลแต่ละครั้งละคราวก็ต้องตัดสินใจลงไปจริงๆจึงจะทำได้เพราะว่ามารกิเลส มารกิเลสภายในนี้คนเราไม่ค่อยจะรู้มันเพราะว่า มันอยู่ใกล้ ไม่ไกลเหมือนอย่างอื่น ตัวสังขารมารตัวกิเลสมารเนี่ยมันเชื่อมสอนหัวใจอยู่ตลอดเวลา ส่วนมากนั้นก็คือว่ามันห้ามไม่ให้ทำจะนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าเพื่อนั่งเลย จะไหว้พระสวดมนต์ก็ผลัดวันกันพรุ่งกันเวลาอยู่ ลักษณะอาการอย่างนี้ท่านให้รู้เท่าทันว่าเป็นเรื่องของมาร มารผู้ฆ่าผู้ทำลายไม่ใช่ผู้หวังดีให้แก่เราท่านทั้งหลาย จงยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นอย่าได้ท้อแท้ในหัวใจเพราะว่าคนเรานั้น จิตใจเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วโดยดวงใจถ้าหากว่าใจจะเอาจริงๆนะมันได้ทุกอย่าง ในโลกนี้ ในธรรมะนี้ ถ้าหากว่าจิตใจนี่แหละมันมาท้อแท้อ่อนแอว่าเป็นไปไม่ได้เอาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ถ้าอารมณ์เช่นนี้บังเกิดมีขึ้น ก็เลยยุ่งเหยิงไป ภาวนาไม่ได้ จะภาวนาเมื่อเด็กเมื่อหนุ่มก็ว่ากำลังเพลิดเพลินไปตามอารมณ์กิเลส ขอให้ได้รับความสุขสบายอย่างนี้เสียก่อน เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มารกิเลสทั้งนั้น ใครไม่รู้ก็หลง ติดอยู่ข้องอยู่กับสังขารมารกิเลสมารขันธมาร คำว่าขันธมาร รูปประขันธ์ของคนเรานี่แหละมันเกิดเวเอ เกิดเวทนาขึ้นมา อย่างสุขเวทนาสุขกายสบายใจก็ไม่มีเรื่องราว แต่ว่าถ้ามันทุกข์กายขึ้นมาแล้ว เจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคชนิดใดก็ตามเมื่อมันบังเกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์คนเราแล้ว ไม่รู้เท่าแต่กลมารยาของ ขันธมาร กิเลสมารสังขารมารมันก็มาเอาร่างกายเอาตัวนี่แหละมาเป็นเครื่องแก้ อย่างเราจะนั่งสมาธิภาวนาตัดอกตัดใจออกจากอารมณ์ต่างๆ แต่ขันธมารมันก็อ้างว่า เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวบ้าง ร่างกายไม่สบายบ้าง กินอิ่มเกินไปบ้างกินไม่พอบ้าง อ้างหนาวอ้างร้อนอ้างฟ้าอ้างฝนอ้างทุกอย่างทุกประการนั่นแหละ ถ้าผู้ปฏิบัติ ไม่รู้เท่าทัน เลยไม่มีเวลาที่จะ ปฏิบัติบูชาภาวนาเลย กลางคืนก็ว่ากลางคืนกลางวันก็ว่ากลางวัน เมื่ออยู่ในที่คลุกคลีด้วยผู้คนลดลาคนหมู่มาก ก็ว่าเป็นเพราะคนหมู่มาก เราภาวนาจิตใจจึงไม่สงบระงับ นั่นมันก็ หลอกลวงอย่างหนึ่ง ทีนี้เมื่อเรามาสู่สถานที่วิเวกที่ภาวนา ถ้าขึ้นเขามันก็เอาเหตุการณ์ของการปีนป่ายขึ้นเขาเป็นเครื่องแก้เครื่องอ้าง ว่าเราแก่ชราบ้าง หรือเรา ปีนเขาไม่ไหวจะอยู่ที่นี่ก็ภาวนาถ้าจะไม่ไหวละ เมื่อใดจะออกพรรษาจะลาพระเจ้า นี่คือว่ามารสังขารเล่ห์เหลี่ยมมารยาของมารสังขารทางนั้น จะปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมามันมาอ้างเอาธาตุเอาขันธ์เอาตัวเอาตนนี้ถ้าเราปัญญาอ่อนก็รู้ไม่ทันตามมันไปผลที่สุด ธรรมดามารไม่ใช่ผู้หวังดีแล้วผู้จะเอาไปฆ่าใครตามมันไปมันก็ฆ่าทิ้งเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าของเราพระองค์รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมารกิเลส รู้เท่าทันขันธมาร ท่านไม่ตามไปท่านตัดทิ้งละทิ้งปล่อยทิ้งวางทิ้ง เมื่อตัดออกปล่อยวางออกได้หมด จิตก็ไม่วุ่นวายกังวลประการใด พุทโธอยู่ที่ใจนี้ธัมโมสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี้ นั่งสมาธิภาวนาได้ทุกวันทุกคืนทั้งยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ การภาวนาที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่เฉพาะแต่นั่งภาวนายืนก็ภาวนาพุทโธได้ เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาพุทโธได้ ไม่ขัดข้อง ถ้าตั้งใจจริงๆแล้วทุกลมหายใจเข้าออก เป็นที่ภาวนาได้ทั้งนั้น ลมเข้าไปก็เตือนใจของเราว่านี่ ความตายมันอยู่ที่ลมหายใจอายุไม่ใช่วันคืนเดือนปีอย่างเรานับกัน อายุชีวิตจริงๆมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ถ้าลมนี้เข้าไปออกมาไม่ได้ก็ตาย ลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายนี่แหละเป็นอุบายเตือนจิตใจเราท่านทั้งหลาย อย่ามัวไปหวาดสะดุ้งกลัวตาย เมื่อถึงเวลาแล้วท่านว่า ตายได้ทุกเวลา แต่เมื่อยังไม่ถึง ก็ภาวนาทำความเพียรละกิเลสความโกรธโลภหลงในจิตใจของเราให้หมดสิ้นไป ไม่ให้จิตใจท้อถอย ท้อแท้อ่อนแอไม่เอาไม่ให้ใจขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ใดๆให้ใจใสสะอาดเรียกว่าใจแจ้งใจสว่างใจดิบใจดีใจหยุดใจอยู่ใจรู้ภาวนาอยู่ตลอดเวลา อันรูปขันธ์นี้ มันเปลี่ยนไปมาวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า ได้แก่ยืนเดินนั่งนอนมันก็วนอยู่เท่านี้แหละตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายก็ยืนเดินนั่งนอนอยู่อย่างนั้น นี่เมื่อผู้ปฏิบัติมาเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนภายในจิตใจของตนแล้วก็จะได้เร่งภาวนาตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ เรียกว่าตั้งใจอยู่พิจารณาอยู่ซึ่งรูปนามกายใจอันนี้อีกไม่นานก็ต้องแก่ชราลงไปโดยลำดับลำดับ ทีนี้เมื่อแก่ชราก็ไม่ชอบแหละ เพราะว่าคนแก่นั้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอะไรมันก็มารวมเข้าไป เมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงยิ่งจิตก็ไม่ชอบ เพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันแสดงใกล้เข้าไปหามรณะกรรมฐาน คือความตาย แก่มาเท่าไรความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารนี่มันเกิดมีขึ้นมาเอง ไอ้สิ่งที่ไม่ดีนั้น เราไม่ปรารถนาก็จริงแต่มันก็บังเกิดมีขึ้นมาได้ จึงต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตในใจของเราให้มันจริงๆ ในเวลาสูดลมเข้ามาก็ให้จิตใจโล่งโปร่งเย็นสบายเหมือนธาตุลม ลมออกลมเข้าลมนี้จะ นั่งนอนยืนเดินอย่างใดธาตุลมก็มีอยู่อย่างเก่านี่แหละ จะเห็นได้ง่ายๆก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมหายใจเข้าออกนี้เป็นอุบายภาวนาของพระพุทธเจ้าเรา วันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้พระองค์ภาวนาอานาปาลมหายใจ จนจิตใจท่านสงบระงับตั้งมั่นเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิ ในคืนวันนั้นเป็นวันเดือนเพ็ญ พระองค์ก็ได้ตัดกิเลสเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นหันแหลกลงไป ตั้งใจบริกรรมภาวนาเอาดวงจิตดวงใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติอยู่เสมอ ทุกคนถ้าหากว่าตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆแล้วไม่ต้องไปร้องขอจากพระพุทธเจ้า เป็นการทำความเพียรละกิเลสในจิตในใจในตัวของเราเอง ไม่มีผู้อื่นจะมาละกิเลสให้แก่กันได้ ดูแต่เวลาคนเราบริโภคอาหารถ้าเราไม่บริโภค ให้แต่ผู้อื่นเขาบริโภคเราจะอิ่มไหมนั่นก็อิ่มไม่ได้การปฏิบัติบูชาภาวนาจึงเป็นเรื่องของตนคนเดียว ไม่ใช่เรื่องหลายคู่หลายคนจะมาช่วยได้ ห้องหัวใจมันมีอยู่ดวงจิตดวงใจอันเดียวนั่นแหละ เมื่อกำลังจิตใจของผู้ใดมีความสามารถอาถรรพ์เด็ดเดี่ยวไม่มีความท้อถอย พุทโธในใจเนืองนิดติดต่อกันไปจริงๆไม่นานความรู้ความเข้าใจย่อมเกิดมีขึ้น โดยเฉพาะคือความสงบจิตสงบใจเมื่อสงบจิตใจลงไปได้ปัญญาวิชาความรู้มันก็อยู่ในดวงจิตดวงใจนี้เอง เมื่อมีอยู่ที่นี้แล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่น นั่งแบบไหนก็เป็นนั่งภาวนาทั้งนั้นคือใจมีสติอยู่ภายใน ยืนอยู่ที่ไหนที่ยืนของเรานั้นก็เป็นที่ยืนภาวนาทั้งนั้น ไม่ต้องไปหาสถานที่ภายนอกหันหาสถานที่ภายนอก เลยไม่รู้จักการตั้งอกตั้งใจไม่รู้จักรวมจิตใจของตนเข้าไปภายในปล่อยให้ถีนิ ถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมใจ ก็เลยไม่รู้เรื่องเรารู้ราว เหตุนั้นทุกลมหายใจเข้าไปทุกลมหายใจออกมาเตือนใจของเราให้ รู้สึกว่าเหมือนกับความตายจะมาถึงเข้าอย่างนั้นแหละ คนเราแม้จะอยากหลับอยากนอนอย่างไรถ้าความตายมาใกล้เข้าละมันนอนไม่ได้ อย่างว่าไปภาวนาอยู่ในป่าเสือโคร่งมันมาเฝ้าจะกินเลือดกินเนื้อเราอยู่นะมันหลับไม่ได้แหละ คนกลัวตายกลัวเสือกิน ดังนั้นเราต้องตั้งใจอยู่ระลึกถึงอยู่ซึ่งความตาย จิตใจจะได้ผ่องใสสะอาดปราศจากมลทินโทษ กิเลสราคะโทสะโมหะจะได้เบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป เมื่อกิเลสหมดไปสิ้นไปแล้วอันนั้นแหละสำคัญ ถ้ากิเลสยังไม่หมดไปสิ้นไปนี่ตัวกิเลสราคะโทสะโมหะนี่มันมารยาสาไถมีอยู่ทุกเวลา ถ้าเราหลงก็ได้หลงไปถ้าเรารู้ก็ได้รู้ไป ดังนั้นให้ทุกๆคนรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจของตนให้เต็มที่ อย่าได้มีความพลั้งเผลอ เรียกว่าสติ สติความระลึกได้ ก็คือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี้เองเป็นผู้ระลึกได้ ระลึกได้ว่าอย่างไรระลึกได้ว่าเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เป็นเวลาภาวนาทำใจให้สงบระงับ เป็นเวลาสร้างคุณงามความดีใหม่ในหัวใจของเรา เมื่อจิตใจดวงนี้มารวมมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายในแล้ว ก็เย็นอกเย็นใจสบายในอกในใจนั่นเอง ให้พากันรวมกำลังความสามารถอาจหาญขึ้นมาในจิตใจของเรานั้นเรียกว่าตั้งใจเอาให้มันสุดแรงเกิด ไม่ยอมให้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันหนึ่งอันใดมาชักจูงพยุงให้จิตใจหลงไหลไปตามอำนาจของตัณหา ทุกขณะทุกเวลาจงเป็นผู้ตื่นอยู่ไม่ให้จิตใจมันหลับ เรียกว่ารวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้ได้ ได้อะไรดีอะไรก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับการภาวนาละกิเลส การเพ่งมองในใจของเราเองว่าเป็นทุกข์เป็นความเดือดร้อนอยู่ตลอดกาลคนเราทุกคนนี้ แม้ตัวเราบุคคลอื่นแล้วว่าก็เหมือนเหมือนกัน มีชาติความเกิดเป็นทุกข์ เป็นการริเริ่มมีชราความแก่ มีมรณะคือความตาย มรณะภัยคือความตายนั้นไม่มีบุคคลผู้ใดจะรักษาง่าย แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆก็ไม่ใช่เป็นของยาก มันอยู่ในวิสัยของผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินั้นต่างหาก จงพากันรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจจริงๆ จิตใจนั้นมาอาศัยอยู่ในเรือนร่างคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ได้แก่เกสาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโตจะตะโจหนังมังสังเนื้อนาหารูเอ็นอัฐิกระดูก อัฐิเมนทางเยื่อในกระดูกวักกังม้ามหัตถยังหัวใจยะกนังตับกิโลมกังผังผืดปิหากังไตปัปผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่อันตะกุนังไส้น้อยอุตริยังอาหารใหม่กะรีสร้างอาหารเก่ามัทเกมัทรุงคังเยื่อในสมองศีรษะ ปุตตังน้ำดีเสมหังน้ำสเลดปุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอัสสุน้ำตาวะสาน้ำมันเหลว เขโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกลสิกานั่งไขข้อมุตตังน้ำมูด <coughs> อาการสามสิบสองนี้ท่านให้พากันกำหนดพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของปฏิกูลโสโครกในร่างกายของเรานี่ ต่างหากว่ามีอะไรมาถูกมาตำเข้าเนื้อขาดนิดหน่อยเท่านั้นแหละเลือดจะไหล ออกมานี่แหละร่างกายสังขารไม่ใช่เป็นของสวยของงามไม่ใช่เป็นของยั่งยืนถาวรชั่วฟ้าชั่วดิน เมื่อมันเกิดขึ้นมาได้มันก็ มีความตายได้ เนี่ยนั้นทุกลมหายใจเข้าออกอย่าได้ประมาท มองเห็นชีวิตของเราจะแตกดับอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก การหลับนอนก็หลับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้ เอาปัจจุบันธรรมเข้าไปจับ เอาไปสอน เมื่อสอนอยู่จิตใจมันก็ตั้งมั่นลงไปได้ จงพากันรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้สามารถอาหาร ไม่ให้มีความวิตกวิจารฟุ้งซ่านรำคาญไปตามอำนาจกิเลส ฉะนั้นอุบายต่างๆดังกล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนด
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ